โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่
วัดศรีชุม
วัดศรีชุมนะครับ
ที่นี่มีจารึกของพญาลิไทย3หลักที่บอกถึงประวัติของพญาลิไทยแล้วก็พูดถึงกรณียกิจต่างๆที่มาอยู่ที่วัดป่ามะม่วงเนี้ย ก็เลยคิดว่ามันต้องเป็นชุมชนโบราณมาก่อนเนี้ย
นะครับเพราะถ้าไม่มีชุมชนก็คงไม่มีวัด
ไม่มีวัดไม่มีการทำเครื่องปั้นดินเผาไม่มีอะไรแบบเนี้ย
เออมันไม่ใช่จะบอกว่าทุกอย่างเกิดขึ้นที่นี่แต่มันบอกว่าทุกอย่าง
มันมาถูกสร้างสรรค์รวมกันในที่นี้จนเป็นเอกลักษณ์เนาะ
มันมาถูกสร้างสรรค์มันมารวมกันที่นี่เออ
ไม่รู้ว่ามีอะไรสำคัญแต่มันใหญ่มาก ซึ่งดูจากอายุแล้วเนี่ยนี่ก่อนสุโขทัยก่อนรามคำแหงเอาพูดง่ายๆแล้วกัน มหาเถรเจ้าแล นาย อินทสรศักดิ์
เราจะเห็นศิลปะที่มันไม่ได้มีแค่ความเชื่อพุทธแต่ว่ามีศิลปะทางพราหมณ์เข้ามาด้วย
จะเข้าไปดู ในโซนอรัญญิกยังมีอีกหลายวัดแต่ว่าอยากจะไปเก็บเป็นพิเศษคือวัดพระบาทน้อยจะมีอะไรเดี๋ยวจะไปดูกัน
เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม
ส่วนตัวเป็นคนที่ชอบศึกษาในด้านของประวัติศาสตร์นะครับก็จะศึกษาผ่านเอกสารผ่านตำนานผ่านศิลาจารึกอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ซึ่งถ้าคนเป็นนักประวัติศาสตร์จริงๆแล้วอ่ะก็จะเข้าใจดีเลยนะครับว่าเราไม่สามารถศึกษาเรื่องราวเหล่านี้ได้ผ่านเอกสารลายลักษณ์ทั้งหมดนะครับแต่ว่าข้อมูลในด้านของศิลปกรรมแล้วก็โบราณคดีเนี่ยก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะมาช่วย support ข้อมูลที่เราเคยรู้จากเอกสารลายลักษณ์เนี่ย ให้ดียิ่งขึ้นนะครับเวลาที่เราได้ลง field trip เนี่ยนะครับไปภาคสนามเนี่ยเราก็จะเข้าไปดูสถานที่จริงนะครับสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่เราเคยได้ทราบมานั่นแหละนะครับไม่ว่าจะผ่านจารึกผ่านตำนานต่างๆเอกสารต่างๆนะครับอาจจะเป็นที่ที่จารึกนั้นกล่าวถึงอาจจะเป็นที่ที่เจอจารึกหลักนั้นอะไรเงี้ยนะครับแล้วเราก็ไปดูสิว่ามันสอดคล้องกับข้อมูลเดิมที่เรารู้มาหรือเปล่าสมมุติว่า จารึกเคยบอกว่าที่วัดเนี้ยเคยมีพระสงฆ์ ชั้นผู้ใหญ่เลยนะจากลังกานะครับมาจำพรรษาอยู่จากเมืองมอญมาจำพรรษาอยู่เนี่ย พอเราไปดูในวัดปุ๊บเอ๊ะมันมีเค้าของความเป็นมอญของความเป็นลังกาอะไรเข้ามาให้เราเห็นไหมนะครับถ้ามันมีมันบอกอะไรเราถ้ามันไม่มีล่ะ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราได้เข้าไปดูที่จริงแล้วเนี่ยนะครับมันก็ได้ข้อมูลที่ 1 อาจจะ support ข้อมูลเดิมที่เราเคยรู้มาหรือ2อาจจะให้ข้อมูลใหม่ๆมุมมองใหม่ๆแนวคิดใหม่ๆกับเราได้มากกว่าการที่ เรา อ่านเอกสารอยู่กับบ้านอยู่กับห้องสมุดเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เราก็อาจจะได้มุมมองใหม่ๆตรงนี้เพิ่มขึ้น สุโขทัยเนี่ยส่วนตัวเลยนะครับจัด list เป็นอันดับต้นๆเลยของเมืองโบราณที่อยากจะไปดูให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ยนะครับ อย่างหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยอายุของเขาอ่ะมันก็ค่อนข้างมากนะครับ600-700เนี่ยนะครับ เราเคยมีมายาคติอยู่อย่างหนึ่งว่าสุโขทัยเป็นราชธานีแห่งแรกของไทยใช่ไหมครับ จริงๆก็คือต้องบอกว่าบ้านเมืองรอบข้างอ่ะมันก็ก่อตั้งขึ้นในระยะใกล้ๆเคียงกันนั่นแหละเชียงใหม่อยุธยาน่ะก็อายุใกล้ๆกันน่ะนะฮะแต่ด้วยความที่ชัยภูมิของเขาเนี่ยมันอยู่ตรงกลางพอดีเป็นพื้นที่ของการปะทะสังสรรค์นะฮะ เป็นการ ล่องสินค้าจากเหนือลงใต้จากตะวันออกสู่ตะวันตกลงฝั่งทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นในเมืองเนี้ยสี่ปากประตูหลวงเนี่ยเทียนย่อมผู้คนเสียดกันเข้ามาเนี่ยนะครับประสุมชุมนุมกันเนี่ยโอ้โหก็มันจะเห็นอิทธิพลของล้านนาบ้างอยุธยาสุพรรณภูมิบ้างนะครับมอญบ้างลังกาบ้างเขมรบ้างเข้ามาอยู่ในเมืองเนี้ย แล้วมันก็จะก่อเกิดเรื่องราวเกิดผู้คน นะฮะเรื่องของศาสนาเรื่องของการปกครองผู้ปกครองหลายคนที่เรารู้จัก มีสตอรี่เป็นของตัวเองอะนะครับเป็นเมืองที่โดดเด่นเมืองนึงเลยก็ว่าได้แต่ในความโดดเด่นนั้นน่ะมันก็ไม่ได้แจ่มแจ้งไปหมดทุกอย่างเราต้องยอมรับว่ามีอีกหลายอย่างในสุโขทัยที่เราไม่รู้นะครับ ตรงนี้แหละ นะครับ ความพร่าเลือนทางประวัติศาสตร์ของสุโขทัยนี่แหละ เป็นเสน่ห์ที่ทำให้อยากจะไปดู ถามว่าทำไมต้องเป็นซีซั่น2ใช่ไหม ก็คือแบบ จริงๆอ่ะเคยไปสุโขทัยครั้งหนึ่งมาแล้วนะครับ แต่ตอนนั้นอ่ะไปคนเดียวนะครับ แล้วก็ด้วยระยะเวลาที่จำกัดนะครับ งบประมาณจำกัดนะครับ มันก็ทำให้เหมือนแบบ มันเป็นทัวร์จิ้งจกอะทัวร์เล็กๆที่แบบทำอะไรไม่ได้มากอะนะครับ ไปไหนก็ไม่ได้มาก โอเค วันแรกนี่ก็อยู่ในขอบเขตคูเมืองสี่เหลี่ยมเนี่ย แต่ว่าก็ลืมไปดูวัดศรีสวายอะนะฮะ ส่วนวันที่2นี่ออกไปข้างนอกนะครับ ไปดูเมืองเดิมที่พระพายหลวงนะครับ ไปวัดศรีชุมออกไปโซนอรัญญิก เสร็จแล้วก็กลับเข้ามาลงไปวัดเชตุพนทางใต้ดูวัดศรีวิจิตรออกไปช้างล้อมเนี่ยนะครับ แต่มันก็บอกยังมีอีกหลายประเด็นที่ต้องยอมรับเลยว่ายังเก็บไม่หมดจริงๆ แล้วก็อยากจะกลับมา ส่วนครั้งนี้ที่เป็นซีซั่น2เนี่ยก็คือมี น้องที่สนใจนะครับในด้านนี้อยากจะไปด้วยก็คือน้องภูมินะครับที่เป็นคนถ่ายคลิปใน ซีซั่นนี้นะครับ แล้วก็อีกคนนึงที่ใส่ชุดบัณฑิตนะครับ ก็คือน้องวา อันนั้นบ้านเขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว ใกล้ๆอุทยานก็เลยแบบไหนๆก็ไหนๆชวนมาด้วยเลยดีกว่า มาร่วมทริปด้วยกันนะครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเก่าสุโขทัยนะครับ พบกับบัณฑิตนะครับ ก็คือพี่วาแล้วก็ ผู้นำทัวร์ของเราวันนี้นะครับ พี่ก้องคณปกรณ์นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะครับ
ตอนนี้อยู่ที่วัดมหาธาตุกลางเมืองสุโขทัยครับ เป็นวัดหลวงวัดสำคัญที่สุดของเมืองสุโขทัยก็ว่าได้นะฮะ ก็คือพระศรีรัตนมหาธาตุที่เป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สักการะของชาวสุโขทัยทุกคนเนี่ยอยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะพาไปดูนะฮะ
ครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ
วัดมหาธาตุเนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็นใจของเมืองนะครับ อยู่ตรงกลางเมืองนะครับสำคัญที่สุด แล้วเมืองทุกเมืองเนี่ยก็จะต้องมีมหาธาตุเสมอนะครับ ส่วนใหญ่นะในภาคกลางอะไรเงี้ย ก็อย่างอยุธยาก็มีวัดมหาธาตุสุพรรณบุรีก็มีลพบุรีก็มีเพชรบุรีราชบุรีนะฮะ คือมีหมดอะ ทางฝ่ายเหนือพิษณุโลกเฉลียงอะไรเงี้ยก็มีวัดมหาธาตุนะครับ มันเป็นการสถาปนาพื้นที่ตรงกลางเมือง ซึ่งเมื่อก่อนน่ะมันก็คือลานกลางบ้านกลางเมืองที่เขาใช้ประกอบพิธีกรรมอะไรเนี่ยนะฮะ แต่พอมาอยู่ในศาสนาพุทธปุ๊บก็เอาพุทธเข้ามาสวม ก็คือแบบเอาพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้ามาไว้กลางเมืองเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์สักการะของชาวเมืองทุกคนนะครับ แล้วทีเนี้ยด้วยความที่มันสำคัญที่สุดอ่ะ ก็เลยเห็นว่ามันมีศิลปกรรมที่แบบสะท้อนถึงการเข้ามามีส่วนร่วมในการบูรณะปฏิสังขรณ์ต่อเติมนั่นนี่ของคนหลายกลุ่มมากๆ ซึ่งของมหาธาตุสุโขทัยเนี่ยก็นับว่าน่าสนใจมากเลยครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่บริเวณเชิงของพระมหาธาตุของเมืองสุโขทัยนะครับ ซึ่งที่เนี่ยเป็น พระธาตุเจดีย์สำคัญศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของเมืองสุโขทัยนะครับ อยู่กลางเมืองเป็นเจดีย์9ยอดนะฮะเราก็จะเห็นศิลปะว่าองค์กลางเนี่ยก็จะเป็นเจดีย์ทรงพุ่มเข้าบิน หรือทรงยอดดอกบัวตูมใช่ไหมครับ ที่เราบอกว่าพญาลิไทยฮิตกันในช่วงนั้นใช่ไหม
เป็นที่ popular เป็นทรงที่ popular
เป็นทรงที่ popular ในสมัยพญาลิไทย แต่ว่าองค์อื่นๆโดยรอบเนี่ยเจดีย์มุมและเจดีย์ทิศเนี่ยเราก็จะเห็นถึงศิลปะที่แตกต่าง เราเข้าใจว่าองค์กลางเนี่ยน่าจะถูกครอบ ก็คือพญาลิไทยมาครอบเป็นพุ่มเข้าบินทีหลัง แต่องค์กลางจริงๆเดิมอ่ะมันน่าจะเป็นเหมือนองค์กลางองค์นี้ที่เป็นปราสาทขอม ซึ่งมีอยู่ในประจำทิศทั้ง4นะฮะแล้วต่อมาถึงมาเพิ่มเจดีย์มุม เจดีย์มุมที่เป็นทรงปราสาทยอด ระฆังเนี่ยนะฮะอีกทีหนึ่ง มหาธาตุเนี่ย
นึกถึงผังง่ายๆเนาะมันจะเป็นเหมือนเครื่องหมายบวกอ่ะ
เดิมเป็นเครื่องหมายบวก
ตรงกลางเครื่องหมายบวกคือเจดีย์ประธานเนาะที่เราก็สันนิษฐานว่ามันเคยเป็นทรงปราสาทขอมมาก่อนแล้วก็มีปราสาทขอมซ้ายขวาหน้าหลังเนาะเป็นรูปเครื่องหมายบวกเสร็จแล้วก็คาดว่านะคะคาดว่าพญาลิไทยเนี่ยจะมาครอบองค์กลางใช่ไหมพอครอบองค์กลางแล้วก็เติมมุม
ตรงนี้ ไม่แน่ใจว่าใครเติมมุมเติมก่อนหรือเติมหลังนะ
ไม่แน่ใจว่าใครเติมมุมแต่ว่ามีการเติมมุมเกิดขึ้น
แล้วมุมเนี่ยมันไปไอ้เจดีย์มุมมันไปพ้องกับ เจดีย์เชียงยันศิลปะหริภุญชัยอ่ะ
อืม
ที่วัดพระธาตุหริภุญชัยอ่ะนะ
อ่าฮะ
แล้วก็จริงๆก็เป็นทรงปราสาทยอดแบบล้านนาที่ฮิตกันอยู่ในเรานั้นน่ะ
อืม
นะฮะ อันเนี้ยเข้าใจว่า ครอบหรือบูรณะกันหลายครั้งมากพอยิ่งมาดูเราก็จะเห็นความเหลื่อมความอะไรต่างๆที่มันไม่แมทช์กันนะฮะ
อืม
อย่างเนี่ยองค์พระลีลาเนี่ยนะครับข้างในจะเห็นว่ามีพระพุทธรูปพระอัครสาวกไม่ใช่พระพุทธรูปนะเป็นพระสาวกลีลาเดินเวียน
เดินเวียน
รอบ
รอบ
เนี่ยนะฮะก็เข้าใจว่ามาต่อเอาทีหลัง
ครับตรงนี้นะครับก็คือ เรียกว่า
บริเวณแท่นแก้วที่ไว้พระพุทธรูปชั้นระดับรอง
บริเวณแท่นแก้วนะครับพระพุทธรูปเราสันนิษฐานกันว่าน่าจะมีอดีตน่าจะมีพุทธรูปตั้งอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นแท่น
แล้วด้านในนู้นเดี๋ยวจะไปดูองค์ใหญ่แท่นแก้วองค์ใหญ่แต่ตอนนี้ไม่มีแล้วเพราะว่าชะลอพระลงไปที่กรุงเทพแล้วเป็นที่ตั้งพระศรีสักยมุนีองค์ใหญ่มาก
นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูแท่นแก้วองค์ใหญ่กันนะครับ ครับ นะครับตรงนี้ก็คือแท่นแก้ว องค์ใหญ่นะครับองค์หลัก
ที่ในจารึกหนึ่งบอกว่าอะไรนะมีพระพุทธรูปทองอันใหญ่อันรามใช่ไหมอันนี้เดิมไว้พระศรีสักยมุนีตอนนี้ ชะลอไปไว้ที่วัดสุทัศน์ที่กรุงเทพนะฮะรายการที่หนึ่งชะลอไปใส่แพองค์ใหญ่เบ้อเร่อเลยเอาไปขึ้นที่ท่าพระที่กรุงเทพอ่ะแล้วก็ตอนนี้อยู่ที่วิหารหลวงวัดสุทัศน์นะฮะ
แล้วตอนนี้ก็กลายเป็นสปอตไลท์อยู่ตรงนี้
อันนี้เอาสปอตไลท์
ตอนนี้นะครับเราไม่ได้ตั้งพุทธรูปนะครับตั้งสปอตไลท์นะครับ
ตอนนี้เราอยู่หน้าวิหารพระอัฏฐารสทางทิศเหนือ ทิศใ
ทิศใต้
ทิศใต้
ต้ของพระมหาธาตุพระอัฏฐารสคือพระยืนด้านหลังเนี่ยนะฮะ
ทิศใต้ค่ะ
จะมีอยู่สององค์ทิศเหนือองค์ทิศใต้องค์ขนาบ
อ๋อ
ตัวพระมหาธาตุไว้ ซึ่งเราก็จะเห็นว่า มณฑปของพระอัฏฐารสเนี่ย จะพอดีตัวกับเขาเนาะ เพราะว่าเรามีคติที่ว่า มูลคันธกุฎี ก็คือมณฑปนั้นเป็นที่อยู่เฉพาะของพระพุทธเจ้าปกติก็คือทำพอดีตัวพระ จะไม่ให้คนเข้าไปยุ่งข้างในเข้าไปทำพิธีกรรมอะไรเยอะแยะเดี๋ยวลองเดินไปดูก็ได้มันก็จะเห็นว่า พื้นที่มันจะมีนิดเดียวนะฮะสำหรับคนขึ้นไปได้นิดเดียวเห็นไหมพื้นที่เข้าไปตรงนั้นก็มีสักประมาณ 2-3 คน 4-5 คนก็เต็มละ เพราะว่าฟังก์ชันเขาเอาไว้สำหรับเป็นที่อยู่พระพุทธเจ้าเฉยๆ นะ
นะครับ
พระอัฏฐารสเนี่ยนะครับโดยรูปศัพท์แล้วหมายถึงพระ18นะครับก็คืออัฏฐะเนี่ยแปลว่า8รสะหรือทศะเนี่ยคือ10นะครับเราก็ไม่รู้ว่าเลข18นี่มันมาจากอะไรนะครับบางคนก็บอกว่าหมายถึงความสูงพระวรกายพระพุทธเจ้าในยุคแรกๆเขาบอกว่าอยู่ที่18ศอกนะครับหรือบางคนก็บอกว่าเป็นหลักธรรมอันนี้ก็ไม่รู้จริงๆไม่อยากจะฟันธงนะฮะแต่ว่า ความนิยมเรื่องพระอัฏฐารสเนี่ยซึ่งเป็นพระยืนคือพระอัฏฐารสต้องเป็นพระยืนนะฮะจะเป็นปางลีลาก็ได้หรือจะเป็นปางประทานพรอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับความนิยมเรื่องพระอัฏฐารสไม่ได้มีแค่ที่สุโขทัยนะครับก็เราก็จะเห็นในหลายๆที่นะครับแม้กระทั่งล้านนาเองเนี่ยก็มีอย่างวัดเจดีย์หลวงเนี่ยโชติการามเนี่ยก็มี พระอัฏฐารสนะครับพระยืนเป็นพระประธานของวัดเหมือนกันเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่ามันเจอในหลายๆที่นะครับส่วนในเมืองสุโขทัยเนี่ยในตรีบูรณ์เนี่ยนะครับ4ปากประตูหลวงเนี่ยก็เจออยู่ที่วัดมหาธาตุนะครับ ตามจารึกหลักหนึ่งบอกอยู่กลางเมืองก็น่าจะเป็นที่นี่แหละนะครับเพราะว่าในเมืองก็ไม่เจอที่อื่นแล้วนะ
ครับตอนนี้ก็มาอยู่ที่บริเวณรอบๆของตัว
พระมหาธาตุ
พระมหาธาตุนะครับ ก็จะเห็นว่ามี
เครื่องตัดหญ้า
<laughs> คือตัดหญ้านะครับไม่ใช่
มีฐานเจดีย์เยอะแยะไปหมดเลย
มีฐานเจดีย์เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
คือโซนนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า เนี่ยเขาทำแบบนี้เยอะมากเจดีย์แต่ละองค์แต่ละองค์เนี่ยนี่เข้าใจว่าเจ้านายในราชวงศ์นั่นแหละเป็นคนสร้างให้ ก็คืออาจจะ เป็นกุศลไว้กับพระมหาธาตุองค์ใหญ่เนาะแต่ว่าที่ไม่แน่ใจก็คือว่ามันเป็นไปได้ไหมว่ามันจะอยู่ในรูปแบบของสุสานหลวงด้วย
อืม
ก็คือแบบพอมีคนตายลูกหลานก็สร้างให้แล้วบางทีอาจจะเอาอัฐิไว้ข้างในด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ลองดูอ่ะมันมีเจดีย์ในทุกขนาดแล้วทุกศิลปะเท่าที่จะมีในสุโขทัยช่วงนั้นเลยก็ว่าได้
อือหือ อืม
คือฐาน4ก็มีฐาน8ก็มี
อืม โอ้
แบบปราสาทยอดก็มี
เออ
ระฆังกลมก็มีพุ่มข้าวก็มี
เออ
นะฮะนี่ เดี๋ยวจะพามาดูองค์นี้ คนลำพูนต้องสนใจองค์นี้เป็นพิเศษ ก็คือเป็นทรงปราสาทยอด
และเป็นคนลำพูนด้วยนะคะ
ก็คือองค์นี้ใช่ไหมครับ องค์อีกองค์หนึ่ง
ยอดซ้อนชั้น หลายชั้นซึ่งแต่ละชั้นมีซุ้มพระเห็นไหม
นะองค์นี้นะครับ
น้องดูเอียงเอียงเนาะเดี๋ยวพี่ใส่ตาเอียงอ่ะ
ผมก็เอียงพี่สายตาผมก็เอียง
เจดีมันดูเอียงเอียงโอ้ยน่ามันดูเอียงจริง
ไม่ใส่เจดีมันเอียงอยู่แล้วป่ะครับ
เออมันเอียงจริงมันเอียง
นะครับเจดีเราไม่ได้สายตาเอียงนะครับแต่เจดีเอียงจริงนะครับ
เราไม่ได้ใส่เอียง ตอนแรกเราคิดว่าเอ๊ะเราใส่ตาเอียงหรือเปล่าแต่เรามองข้างๆแล้วเราว่าน้องเอียงจริงโอ้น้องว่ะ
แต่ไม่นะครับ
ล่าสุดเรียกทุกอย่างเป็นน้องไม่ได้นะ
ไม่ได้นะครับ
เราจะแก่มากนะคะ
ปราสาทซุ้มพระ5ชั้น แต่ละชั้นเนี่ยแต่ละด้านมีซุ้มละ3 3 3 3 5 15 15 4 60เหมือนกู่กุดที่วัดจามเทวี
เออ
เหมือนเจดีย์ปทุมวดีข้างๆพระธาตุหริภุญชัย เหมือนกู่คำที่เวียงกุมกามที่เขาบอกว่าพญามังรายสร้าง นะเพราะฉะนั้นอิทธิพลหริภุญชัยตอนปลายเนี่ยมันมาปรากฏที่นี่ ไม่รู้ว่าใครเป็นคนสร้างใครเป็นคนอุทิศนะฮะแต่โอเคมันเปลี่ยนไปพอสมควรลักษณะการฐานบัวค่ะบัวลูกแก้วเนี่ยนะฮะ มันก็แสดงว่าที่เนี่ยต้องมีความสัมพันธ์กับลำพูน ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
อืม
อืม
ถูกปะ แล้วมันมีเรื่องที่ตอนพญายี่บากษัตริย์องค์สุดท้ายของหริภุญชัยอ่ะหนีมังรายลงมาก็ลงมาพึ่งแถวสุโขทัยนี่แหละลงมาพิษโลกและดีไม่ดีก็นี่ว่าอาจจะมีการเกี่ยวดองทางเครือญาติกันและเจ้านายสายหริภุญชัยคนหนึ่งอ่ะก็มาสร้างองค์เนี้ย
ครับตอนนี้เราไปดูเจดีย์อีกองค์หนึ่งนะครับ ก็คือ องค์นี้นะครับ องค์ใหญ่ที่สุด
บรรดาพวกเจดีย์รายที่อยู่ทางทิศใต้ของมหาธาตุ มีคนให้ข้อสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นกู่ของพระยาลิไทยไม่แน่ใจว่าบรรจุอัฐิไหมหรือสร้างอุทิศเฉยๆนะฮะเพราะว่ามันมีจารึกสุพรรณบัตรอยู่แผ่นหนึ่งที่ พระมหาเถรอะไรจำชื่อไม่ได้ละท่านบอกว่าท่านสร้างอุทิศให้กับพระยาลิไทยนะฮะแต่ว่าคนขุดเจอจำไม่ได้ว่าเจอที่ไหนระหว่างที่วัดมหาธาตุเนี่ยกับวัดสระศรีนะฮะแต่ถ้าเป็นวัดมหาธาตุเขาก็เลยแคนดิเดตกันว่าเป็นองค์เนี้ยเพราะหนึ่งมันใหญ่และสองดูลักษณะ ศิลปกรรมเนี่ยฮะ การต่อบล็อกบล็อกบล็อกขึ้นไปแล้วข้างบนเนี่ยถึงยอดมันจะหายไปแล้วเนี่ยแต่เราพอจะเดาได้ว่ามันน่าจะเป็นทรงพุ่มข้าวเหมือนมหาธาตุองค์กลาง ก็เลยเนาะช่วงนั้นที่ฮิตกันอยู่ก็เป็นพญาลิไทยนี่แหละ แต่มันก็ไม่แน่ อาจจะเป็นเจดีย์พระธาตุก็ได้อาจจะเป็นพระธาตุของแบบพระสงฆ์ระดับสูงชั้นสำคัญก็ได้ เพราะดูเนี่ยมีความลังกาสูงมากเลยนะเอาสัตว์หิมพานต์ต่างๆมารายแล้วแบบนี้คิดง่ายๆเลยก็คือเนี่ยเขาพระสุเมรุครับ
นะครับ ถ้าเราดูจาก ข้างล่างนะครับ จะเห็นว่ามีการเอาสัตว์หิมพานต์นะครับ
มีช้าง
มาลาย
มีอะไรอย่างเงี้ย นะ แล้วก็สี่ด้านก็มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยนะฮะจะหมายถึงพระเจ้าสี่พระองค์หรือเปล่าที่ลงมาตรัสรู้แล้วอย่างเงี้ย
ครับ
และด้านหน้าก็มีวิหารสำหรับสักการะเจดีย์องค์นี้โดยเฉพาะด้วยเนี่ย ก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นเจดีย์พระธาตุอีกองค์หนึ่งก็ได้ องค์นี้นะฮะด้าน
องค์นี้นะครับ ก็เป็นอีกองค์หนึ่งที่มีความสำคัญนะครับ
เพราะว่าเราเจอจารึกหลักหนึ่งนะครับ ตอนที่บูรณะเนาะบูรณะเนี่ยเจอจารึกหลักหนึ่งตั้งอยู่ข้างๆเจดีย์องค์นี้นะครับซึ่งจารึกหลักนั้นน่ะกล่าวถึงคำสัตย์ปฏิญาณ
อืม
ระหว่าง สมเด็จน้าภรยากับหลานภรยา
หลานพญา
ซึ่งเราไม่รู้หรอกว่าเป็นใคร
อืม
สักราชมันก็ไม่รู้
อือหือ
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าสมเด็จเจ้าพระยาเนี่ยขึ้นมาต้องการจะไหว้พระมหาธาตุ ต้องการจะไหว้อัฐิพระมหาธรรมราชา
อือหือ
ซึ่งเข้าใจว่าน่าจะเป็นพญาลิไทยอะนะ
อ่า
จะไม่กระทำร้าย จะไม่
อ่า
พวกขุนนางเสนามนตรีต่างๆที่ขึ้นมาก็จะไม่ทำร้ายอารมณ์แบบสัญญากันว่าจะเป็นมิตรกันอะไรประมาณนี้
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นเจ้ารามราชาลงมาธรรมราชาที่3ลงมาเพราะว่าตอนนั้นน่ะก็คือสวามิภักดิ์กับอยุธยาแล้ว เขาก็เลยมีการอาจจะกดดันหรือเปล่าไม่รู้ให้ทำจารึกหลักนี้เพื่อที่แบบว่า ต่อมามีคนขึ้นมาทำราชการขึ้นมาอะไรก็ดีในเมืองสุโขทัยนี้เราเป็นมิตรกันนะเราจะไม่ทำร้ายกันอะไรเงี้ย
ครับก็เป็นความสำคัญหนึ่งของ เจดีย์องค์นี้นะครับ
อยู่หน้าเจดีย์องค์เนี้ย ถ้าไปดูในฐานข้อมูลจารึกเสิร์ชว่าจารึกเจดีย์น้อย นะฮะ เอาจริงนอกจากจารึกเจดีย์น้อยนะครับที่พูดถึงคำสัตย์สบถระหว่างน้าพระยากับหลานพระยาเนี่ยใน วัดมหาธาตุเนี่ยก็ยังเจอจารึกคำสาบานอีกหลักหนึ่งด้วยนะครับก็คือจารึกปู่ขุนจิตขุนจอดนะครับเป็นคำสาบานระหว่างกษัตริย์สุโขทัยกับกษัตริย์เมืองน่านนะครับซึ่งเข้าใจว่า อยู่ในสมัยพระมหาธรรมราชาที่2นะครับทำสาบานกับพระยาคำตันเมืองน่านพ.ศ. 1935 นะครับเจอที่หน้าวิหารหลวงเลยนะครับแต่ตอนนี้เอาลงไปไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติพระนครเรียบร้อยแล้วแหละนะฮะก็จะเห็นว่าเป็นการให้คำสัญญากันว่าจะเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกันช่วยเหลือกันไม่รุกรานกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คล้ายๆกันแต่มันทำให้เราเห็นว่า ที่วัดมหาธาตุเนี่ยมันต้องมีความศักดิ์สิทธิ์มากจริงๆนะ มันถึงมีการเอาคำสาบานเนี่ยมาฝากไว้ที่นี่นะครับ ไว้ที่เจดีย์น้อยไว้ที่หน้าวิหารหลวงนะครับเพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเมืองเนี้ยนะครับอาจจะเป็นพระพุทธรูปหรือว่าอาจจะเป็นเทวดาอะไรต่างๆที่คุ้มครองรักษาเมืองนี้ช่วยดูนะครับไม่ให้ฝ่ายใดเนี่ยละเมิดคำสาบานนี้ไปได้นะครับก็จะต้อง เกิดความวิบัติอันตรายต่างๆตามที่แช่งไว้ในจารึกนี้นะครับ
ครับตอนนี้นะครับแล้วก็เดินกำลังจะไปที่ไหนกันครับ
ไปที่วัดศรีสวายนะฮะจะเป็นปรางสามยอดนะฮะเข้าใจว่าเคยเป็นเทวสถานของพราหมณ์มาก่อนเดี๋ยวจะพาไปดู
อ่า ครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในที่โถงชั้นในแล้วนะครับ
เข้าใจว่าปรางสามยอดองค์นี้น่าจะเคยเป็นเทวาลัยมาก่อนเพราะว่าเราเจอเทวรูปพระศิวะพระนารายณ์อยู่ข้างในเนี่ย เดิมไม่ได้กั้นห้องแบบนี้ มันต้องเป็นปราสาทสามองค์ที่เข้ากันได้หมายถึงว่าเราไม่ต้องไปอ้อมระเบียงเพื่อที่จะออกไปองค์นู้นองค์นี้ใช่ไหม แล้วพอเปลี่ยนมาเป็นวัดพุทธ ก็ใส่วิหารเข้าไปแล้วก็ยกแท่นแก้วเพื่อไว้พุทธรูปข้างในก็ทำหน้าที่เป็นห้องคูหาไปเลย เดี๋ยวเราไปดูข้างในหน่อย อันนี้ นี่เห็นไหมว่าพื้นระดับต่ำกว่า พื้นระดับต่ำกว่าแสดงว่าพื้นก่อนสมัยที่จะสร้างตัววิหารด้านหน้าระดับพื้นมันต่ำกว่านี้แล้วก็เก่ากว่า
มีขั้นบันได
ลองดูข้างในสิ ไม่มีไฟฉายโอ้มีกลิ่นเข้ามานะฮะ พื้นเก่ามาก
ใช่ ตอนเป็นเทวาลัยมันน่าจะเก่ามากอ่ะ
ข้างในเติมตรงนี้น่าจะมีแท่นประดิษฐานเทวรูป ซึ่งตอนนี้ย้ายไปที่พิพิธภัณฑ์รามคำแหง
เดี๋ยวเราจะตามไปดูกันที่
เดี๋ยวเราไปดู
พิพิธภัณฑ์
ข้างในนี่ก็ เป็น
เป็นกลิ่นขี้ค้างคาว
กลิ่นที่
ขี้ค้างคาว
ขอโทษค่ะ
ข้างบนโปร่ง
ข้างบนนะครับก็จะโปร่งเลย
ถ้ามองขึ้นไปก็คือนั่นแหละโครงสร้างยอดเจดีย์นั่นเองโครงสร้างยอดปรางนั่นเองนะคะ
เห็นไหมว่าชั้นในเนี่ยเป็นแรงนะเป็นแรงนะแต่ข้างนอกเนี่ยเป็นอิฐ
เอาขี้ค้างคาวออกยาก
คนละส่วนกันคนละสมัย
อืม
จะเป็นลม
จริงค่ะ
แล้วความที่วิหารเนี่ย เป็นวิหารอิฐวิหารตันวิหารทึบไม่เหมือนที่มหาธาตุที่เป็นวิหารโปร่งมีแต่เสาลมโกรก มันนึกถึงที่ศรีสัตว์ ที่ศรีสัตว์จะมี ช่องแบบนี้คือเป็นวิหารอิฐที่วัดนางพญา
วัด
อ๋อจะมีช่อง
ใช่ค่ะ
ที่ลายปูนปั้นสวยๆนะ นางก็จะตีระแนงช่อง
ครับ ถ้าดูตอนนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะมีเป็นช่อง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 ตรงนี้ ซึ่งคิดว่าน่าจะเอาไว้
ระบายอากาศ
ระบายอากาศ
แล้วก็เป็นช่องแสง
ช่องแสง
แสดงว่าข้างในเนี่ยเดิมมันต้องมืด ดูอบอวลด้วยความขลังพอสมควรเลยแหละ ตามขนบเราอะเราไม่ค่อยจะสร้างวิหารตึก เราจะสร้างโปร่ง เป็นวิหารโถงมากกว่า
อืม
เดี๋ยวเขาลองไปดูปรางตัวข้างนอก อีกสองหลังข้างหลัง
ครับ
คณะประกรณ์จะลองเดินทะลุกำแพงอิฐตรงนั้นไปนะคะ แล้วก็จะไม่กลับออกมาอีกแล้วนะ
ทะลุมิติ
นี่ไงแล้วก็มานั่งหินกลางไงเนี่ย
เป็นอเจ้า
คือ มันชนกับผนังข้างในถูกไหมแล้วมันก็ชนกับไอ้ผนังตัวอาคารหลักข้างในนู้นน่ะที่เป็นช่องข้างในอ่ะ หมายความว่าตรงเนี้ยมันก่อเพิ่ม
อื
มันไม่ใช่โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิม
ม
พระปรางสามยอดที่วัดศรีสวายเนี่ยนะครับถ้าดูเผินๆแล้วเนี่ยเราอาจจะนึกว่าเป็นสถาปัตยกรรมแบบเขมรแบบชัดเจนมากๆเลยนะฮะแต่ถ้า ลองพิจารณาองค์ประกอบหลายๆอย่างแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีความแตกต่างจากสถาปัตยกรรมที่ว่าพระปรางของเขมรอยู่ค่อนข้างมากหลายส่วนด้วยกันนะครับอาจารย์ศักดิ์ชัยสายสิงห์คณะโบราณคดีเนี่ยท่านได้วิเคราะห์เอาไว้เล่าให้ฟังท่านบอกว่าหนึ่งเลยก็คือความเป็นปรางที่มันยืดสูงกว่า ปรางของเขมรอันนี้ไม่ได้พูดถึงความสูงแต่ว่าพูดถึงสัดส่วนนะครับมันยืดเกินไปนะฮะแล้วก็จำนวนชั้นซ้อนเนี่ยนะครับชั้นที่ซ้อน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 ขึ้นไป เนี่ยมันมากกว่า ขนบของทางเขมรเขาและในแต่ละชั้นเนี่ยคือถ้าทางปรางขนบเนี่ยเขาก็จะต้องบอกว่ามันจะต้องมีชั้นวิมานบันแถลงนาคปักอะไรต่างๆครบทุกชั้นแต่ของเรามันไม่มีนะครับไม่ครบนะฮะแล้วลวดลายต่างๆเนี่ยมันก็ลงมายุคหลังละมันมีความจีนความอะไรต่างๆเข้ามาด้วยอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยอาจจะบอกว่าที่เนี่ยเป็นสถาปัตยกรรมแบบพื้นถิ่นของสุโขทัยคือรับแบบจากเขมรมาแหละแต่ปรับให้เข้ากับ สไตล์ของตัวเองมากขึ้นนะฮะแล้วก็อย่างที่พาไปดูอ่ะก็คือตัววิหารก็ดีที่มัน อยู่ระดับสูงพื้นอ่ะสูงกว่าตัวปรางอะไรเงี้ยหรือองค์ประกอบเสนาสนะหลายๆอย่างอ่ะก็แสดงให้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้มันน่าจะมีการใช้มาหลายยุคนะครับมีการเพิ่มการอะไรหลายๆครั้งด้วยกัน